จ้า สวัสดีค่ะแฟนๆตอนนี้ค่ะ พิมพ์ใจค่ะ อ่ามาสุวรรณภูมิค่ะ บุญบั้งไฟสุวรรณภูมิมานี่ค่ะ ก็เลยได้แวะมาหา อ่าร้านปลาร้าโกตองค่ะ เดี๋ยวมีทั้งกาแฟมีทั้งขนมมีทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวตามพิมพ์ใจมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้พิมพ์ใจก็อยู่ที่
เรื่องสุนทรี
ร้านนวดค่ะเฮียนสุนทรีค่ะ ก็
นวดเพื่อสุขภาพ
นวดเพื่อสุขภาพ เดี๋ยวพิมพ์ใจสิเข้าไปเปิดข้างในค่ะ ตามมาค่ะ
โอ้คือดีดีแบบนี้
แอลสวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
ห่วงขวงเลย
คุณสวัสดีครับคุณนาย
อ้าวสวัสดีค่ะ
อันนี้เขาเป็นห้องเลยป่ะคะ
อันเนี้ยค่ะ
นาดอกไม้มาแม่
อ่าวันนี้จะ
นวดหน้าเหรอคะ
ฮะ
พากันมาเที่ยวบุญบั้งไฟก็เลยแวะมาค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เขาแห่กันใช่ไหมวันนี้
ค่ะเขาแห่
แห่แห่กำลังแห่กันเนี่ย
กำลังแห่แล้วค่ะ แห่ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้วค่ะ
อืมห้องนวด
ห้องนวดเปิดสิ
นี่แม่
ว่า โอ้
เปิดเลยครับผม อ่ะ
หนูเปิดไฟอีกดวงหนึ่ง
เปิดไฟ
โอ้โห
โอเค
นวดเป็นชั่วโมงป่ะจ๊ะ
จ้า
อ๋อ นวดเพื่อสุขภาพ
โอเค
ชั่วโมงละเท่าไหร่เลย
เปิดเปิดเปิดไฟกลางให้ด้วย
อันนี้ชั่วโมงละเท่าไหร่คะ
นวดไทยชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบ
อ่า
อ๋อกับบ่แพงค่ะ
ครับผม ไม่ธรรมดาครับ เข้ามา
อ่า
มีกำลังก่อสร้างร้านไก่ย่าง ไก่ย่างอะไรนะอบภูอบหินภูเขาไฟ
โกตองค่ะ
ตัวตอง
ไก่ย่างโกตอง
ไก่ย่างโกตองก็มีร้านกาแฟ
สวยมากๆเลย
มีน้ำปลาร้าโกตองอีกทีนึงก็มี ที่ที่นวดแผนโบราณเพื่อสุขภาพ โอเค สวยมากครับ เป็นดูบรรยากาศ เป็นเรือนสวยๆแบบ
อันนี้ก็ออยอโรมาหน้าขัดผิว
แบบโบราณ แต่ไม่ไม่โบราณนะ ดูครับผม
ดูภายนอกเหมือนกับโบราณแต่เข้ามาข้างในนี่มันเป็น
ไม่ใช่โบราณ
ผสมผสาน
คลาสสิกมากๆเลย
คลาสสิกครับผม
สวยมาก
นี่เป็นของไอ ของท่านนายอดีตนายอำเภอสุวรรณภูมิ ท่านเกษียณอายุราชการแล้วก็กลับมาทำ ร้านกาแฟ ขายปลาร้าโกตอง ก็ทำร้านนวดโบราณอีกด้วย
อันนี้เขาซื้อ
อ๋อเหรอ
เขาซื้อตัวเท่าไหร่คะ คุณนาย
ต่อเองค่ะต่อเอง
บอก
คุณนายถ้าถ้าลูกค้าจะมาติดต่อนวดนี่หมายเลขโทรนะฮะ
ศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่ง สองห้าห้าหกสี่ห้าเก้า
ครับผม เปิดเวลาเท่าไหร่ปิดเวลาเท่าไหร่ครับ
เปิดสิบโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
สิบโมงเช้า
ค่ะ
ถึงหก
ถึงหกโมงเย็น
ถึงสิบแปดศูนย์ศูนย์หกโมงเย็นเนาะเว้นเสาร์อาทิตย์ไหมฮะนี่หรือยังไง
ค่ะค่ะ ไม่เว้นค่ะไม่เว้น
ไม่เว้นเสาร์อาทิตย์เนาะ
<laughs> เปิดตลอด
ครับ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผมอยู่ติด
ไม่น่าล่ะถึงได้สวยขนาดนี้นวดอยู่บ่อยๆ <laughs> มีร้านนวดนี่เอง
ไม่ไม่ไกลนะครับผมถ้าออกจากสุวรรณภูมิก็ ยูเทิร์นอยู่
ยูเทิร์นที่ร้านเก้าเก้าวัสดุ
ถ้าเข้าสะดวกอะยูเทิร์นกลับมาก็อยู่ซ้ายมือ
ค่ะ พอกลับมาก็เข้าเอ่อซอยข้างๆอรุณเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
ครับผม
อยู่ตรงข้ามโชว์รูมมิตซูบิชิ
ครับผมถ้ามาจากกรุงเทพหรือมาจากอำเภอเกษตรก็ก่อนเข้าสุวรรณภูมิเนาะ
ประมาณกิโลครึ่งค่ะ
อยู่ซ้าย กิโลครึ่งอยู่ซ้ายมือเนาะ
ค่ะ ค่ะตรงข้ามกับโชว์รูมมิตซูบิชิค่ะ
โชว์รูมสีครับผมหรือจะโทรมาที่คุณนายพิมพ์ใจก็ศูนย์ แปด เก้า แปด หก สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ก็จะแนะนำเส้นทางให้นะครับเนาะ
<laughs>
<laughs> ก็มามาตรงนี้ได้ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างค่ะ
หนึ่งได้ได้กินกาแฟ
อาหารอาหารเที่ยง
กาแฟอะไรนะที่ที่เขาชงเรียกเป็น
เอ่อร้านสุวรรณบลูมค่ะ
โอเคกับ
สุวรรณบลูม
ส่วนภูมิกาแฟก็เข้ามาหรือว่าอยากดูอยากชิมปลาร้าโกตองก็ขายทั้งส่งขายทั้งปลีก
ค่ะ ค่ะใช่
ได้ยินว่าไปส่งตาม ร้านอะไรบ้างนะ
ร้านขายส่งของสุวรรณภูมิเนี่ยร้านสมบูรณ์ค่ะร้านขายส่งใหญ่ของสุวรรณภูมิ
ร้านสมบูรณ์ ตอนนี้ก็ยังกำลังตีตลาดไปใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ก็ขยายไปเรื่อย
เป็นเป็นปลาร้าสมุนไพรนะครับผม
ๆเป็นปลาร้าเป็นน้ำปรุงรสค่ะ
น้ำปรุงรส
น้ำปรุงรสเวลาเราทำอาหารใช่
น้ำปลาร้าต้มสุก สมุนไพรโอเค
ใช่ค่ะที่สำคัญคือมีกัญชาค่ะ
ใบกัญชา
มีใบกัญชา
ไม่ใช่เอาต้นมาใส่เอาใบกัญชา
<laughs> ใบกัญชาค่ะ
ไม่ใช่ยาเสพติดนะคือเอาสารสกัดจากใบกัญชา
ใช่
ที่ที่เสพติดมันอยู่ที่ที่ที่ดอกแล้วก็เมล็ด
ใช่ค่ะใช่
ตอนนี้เราเอา
ช่อดอกกับเมล็ดอันนั้นคือคือสารเสพติด
ครับผม ครับผมโรงงานแล้วก็มีอย.
ค่ะ
รับรองเนาะ
ใช่มีออย
ทุกอย่าง ครับก็ได้ยินนี่คุณนายวิจัยก็เอาไปใส่ออมใส่ตำส้มใส่ทุกได้ทุกอย่าง
แต่ได้ทุกอย่างใช้ได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งเจียวไข่นะคะ
เจียวไข่เอา
<laughs>
เอาเห็นเขาใส่ยำด้วยนะครับผม
ยำก็ได้ค่ะได้ทุกอย่างจริงๆค่ะ
ครับยำ ครับ มันออกออก ออกแบบว่า ออกแบบตลาดอะไรเนาะครับผม
ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณนายว่าอะไรนะขวด ขวดเดียวจบอ่ะ
ขวดเดียวจบ ขวดเดียวจบถูกต้อง
ครบ ทุกเมนู
ทุกเมนูถูกต้องเลยค่ะใส่ได้ทุกอย่างจริงๆยกเว้นแกงจืดค่ะ
อ๋อ เออนี่ นี่นี่โอเคคอนเซ็ปต์นี่ใช้ได้
กับหุงข้าว
อ่าฮะ
กว่าจะจบครบทุกเมนู มาตรงนี้ได้ทุกอย่าง ได้ทั้งปลาร้าโกตอง
ค่ะ
ได้ทั้งกินกาแฟ ได้ทั้งนวดแผนโบราณ
ต่อไปนี้จะมีอาหารเที่ยงด้วยก็คือร้านไก่ย่าง
ต่อไปก็
จะเป็นร้านไก่ย่างส้มตำ
ร้านไก่ย่างอยู่ข้างหน้า กำลังก่อสร้างนะครับเนาะ
ไก่ย่างส้มตำ ใช่ค่ะ
กำลังจะเปิดวันที่เท่าไหร่นะ
จะเปิดอาทิตย์หน้านี้แหละค่ะ
วันที่เท่าไหร่
วันที่แปดค่ะ
วันที่แปดมิถุนา
ค่ะปัญหาตอนนี้คือช่างยังช้ากันมากก็เร่งอยู่ค่ะ
ครับผม เร่งๆอยู่นะ
พยายามจะเปิดให้ได้ค่ะ
ครับผม โอเคจะมาถ้ามาชิมก็หมายเลขโทรตามนั้นแหละเนาะที่บอก
ค่ะศูนย์เก้าหนึ่ง สองห้าห้าหกสี่ห้าเก้า
โอเคมานะครับผมร้านไก่ย่าง
โกต๋อง
โกตอง
ค่ะ
อ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณนายค่ะที่
ค่ะ
อ่าพาชมอ่าสำหรับร้านนวดและก็ร้านอาหารต่างๆสถานที่
ครับวันนี้ก็พบเป็นประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอสุวรรณภูมิพอดี นี่ก็จะ
คนจะไปรวมอยู่ในอำเภอค่ะตอนเนี้ย
ครับจะ จะจะแวะจะแวะไปดูเขาแห่บั้งไฟเนาะ
เดี๋ยวก็จะไปแล้วนี่ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะอ่ะเดี๋ยวตามมาค่ะ
ครับมาเอาตอนดูบริเวณรอบๆก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงว่าคุณนายอายุเป็นคนตัวเลขสวนทางกับอายุเลยเนาะ <laughs> แต่ก่อนท่านเป็นไอไอหัวหน้าอะไรนะ
อ๋อได้ได้
คุณนายหัวหน้าที่ประพฤติอะไรนะที่หัวหน้า
เอ่ออดีตผอคุมประพฤติค่ะ
คุณนายเป็นอดีตผอคุมพฤติจังหวัดร้อยเอ็ดใช่ไหม
อดีตผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติทั้งร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์
เออ
ได้ย้ายบ่อยค่ะค่ะ
ครับโอเคดีกีไม่ธรรมดานะครับผม
<laughs>
<laughs> ที่คุมร้านหมอนวดเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะดีกีอดีตเป็น
พอดีชอบชอบการนวดเพื่อสุขภาพอยู่แล้วค่ะ
อ๋อชอบนวด
ทีนี้การนวดมันนวดได้ทุกส่วนค่ะหน้านี่ก็นวดได้
คอนคอนเทคบ้านนี่คุณนายไปเอามาจากไหนตัวอย่างหรือจัดด้วยคิดจินตนาการตัวเอง
ก็คิดเองค่ะคิดเองพอดีบ้านของคุณย่าเราจำเป็นต้องรื้อ
อ๋อ
ค่ะรื้อแล้วก็ขยับมาตรงนี้
อ๋อโอเค
ก็เลยทำลักษณะแบบเป็นห้องโถง
ครับผม
ค่ะมันจะทำอะไรได้หลายอย่าง
โอเค
ก็เลยว่าทำร้านนวดดีกว่า
อ๋อโอเค <laughs> ได้ทั้งสุขภาพนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมโอเคอ่ะดู
คุณนายยังสวย คุณนายหน้าสวยด้วยค่ะ
<laughs>
ไม่น่า
นวดประจำ
โอ้เนียนเลยค่ะ
หน้าต้องนวดประจำค่ะค่ะ
อื
ผม
มหน้าหน้าคุณนายเนียนใช่ไหม baby face ตลอด
นวดมันกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดดี
ครับผมอ่ะเดินเดินขออนุญาต
โอเค เชิญเลยค่ะ
เดินชมบริเวณรอบอาคารนะครับผม
อ่ามาฟังสาวอีสานอะไรกันแล้วกันค่ะ โอ้ย โอ้ย ว่าฟ้าเอ้ยฟ้าห้องไกล เราห้องทางเบิ่งพลันใจ อีนางน้องได้น้อง ละเสียงป่าห้องนำนำเดือนแม่สาไก่สิเสียน นางพินหา สองแต่ทางคือกินกา ลองบ่ลง นานวลในโอ้ ย โอ้ยนา โอ้ยนอโอ้ย ละนา ละพ่อเปิดผ้าออกห่วงเห็นฟ้า สองพอสลุ ละใจยังหลงเมามัว ละหวังพี่ชาย บ่มี แล้ว ละยังกระดิ่งแก้วแฟนนางผู้ไปเที่ยวเลี้ยวขึ้นบนห้องฟ้าละกินฟ้าแม่นลังโอ ใส่ลมไหลพันขึ้นเมืองอุดร ก้อนเมฆยาวสาวเรศแห้งเสอ เขียนให้จะรอบึง แรงแห้งหึงลืมนางซับไปกุ้งบ่ยงเกี่ยว ลืมข้าวเหนียวปนเขียดบ่เลสิ้นว่ากินละฟาง ละนางนอนข้างนอนให้หัวใจ แตกเป็นเสียงเสียงฝากไปให้อายใส่สู่ผู้อยู่กรุง ละให้กลับคืนสู่ทุ่งเด่นเก่าชาวอีสานโอ้ ทรมานพิมพ์ใจละหวังพี่ชายทุกแรงเศร้า ละหวังพี่ชาย ทุกแรง เศร้า อ้าว
โอ้ยได้ใช้ฟังเด้ออายไล่ใจให้แฟนเพิ่นฟังเด้ออายไล่ใจให้แฟนเพิ่นตกกระเทินได้เกี่ยวว่าใจเลี้ยวแบ่งซองคิดฮอดน้องแล้วบ่รอทุนหัวตัวไปสาวนาคอยอยากกระป๋องง้อยไม้ หัวใจของน้องมากรู หัวใจของน้องมากรู ร้อนรุ่มด่างเดือนเมษา โอ้น้อเจ้าผู้นุ่มบ้านนาสิ้นสการเมษาจะมุ่งหน้าไปกรุงแสงสียนกวนตาแสงสียนกวนตาทิ้งให้สาวบ้านนาให้นั่งคอยง้อยงา ใจเอ้ยเย็นและเช้า ใจเอ้ยเย็นและเช้าพอแต่คิดถึงเขาเขาเขาไม่แลมองบางวันน้องอยากไปนอนโลกใหม่บางวันน้องอยากไปนอนโลกใหม่เอารักใจฝากอ้ายขายทิ้งใส่ไฟความรักใจฝากแม่ทรนี่เป็นสักขีพิมพ์ใจให้หักไปใช้คนกูหักไปใช้คนกู อ้าว โอ้ยได้ใช้บ่เรื่องแข่งขันมามีไผหักพออยากตามไปยิงกันนอนละยิงข้าที่ก็ไม่ผู้ฟังพอได้ยินตรองความมักน้องทุกสิ่งวางแขนแม่นที่เอางั้นคำถูกของสีปลอย่อมาให้สมใจแหลกเปลี่ยนบ่เคยขาดขาดเคลื่อนยังมันดังว่า น้องกลางดีกว่าเขารักก็ใจจริงนักมาแค่ละห่วงกันมาอยู่จีคุยกันละต่อหน้ามันปวดปวดแทบจะบ้าจริงๆอยากร้องให้ดังก้องหัวกะโลกได้รู้ว่ากำลังเอิญเขาชี เห็นเขาสำมอยอ่อยอิงโมโหจริงๆอยากจะฆ่าเขาตายมองเรามาละเศษกระดาษเขาจึงอาจทำลายลงไป อยากเขามีกรีดดูหัวใจว่าเลือดข้างในสีดำหรือแดงหรือเขาแกล้งเขาแสดงจันยาตัดตาคนโง่หรือเขาแกล้งเขาแสดงจันยาตัดตาคนโง่ตัวมาคนบอกโปก็ละใส่หัวลายคืนแลอายใจร้ายนะเธอคืนแลอายใจร้ายนะเธอเมื่อฉันเพ้อเธอก็ควงใครมาลืมสัจจามาลังช้ำมันชอกเมื่อคนเอาหอกเสียบฝังกลางใจทดมองไม่สังว่าหลิงแก่นใจทั้งทุนไว้เพียงมอมคอยถนอมบอกให้ใจเจ้าคุณมัวมุนว่าตัวหรือนอกตัวแนวใดสังตใจทับล็อกประจงเลยทำได้คิดคิดไปหรือตัวเองบอกความแสดงเป็นตัวรักให้นางเอกเขาลือคือจะเขาว่าพื้นใจน้อยสร้างเป็น ไม่เข็ดได้ฟังแต่ข่าวไม่ควงรักเจ้าทาไม่ควงกันมาแต่นี่มันต่อหน้าต่อตามันชักปวดตัวราที่อย่าอย่าทำสงสารหัวใจฉันเถิดแล้วให้ฉันเกิดเป็นหญิงตาดำดา แม่กล้าจะสร้างบาปสร้างก อย่าสะเถิดอย่าทำขอร้องเถิดคุณหัวใจบุญพอแต่มองเห็นคุณจะละต้องใจอ่อนหัวใจบุญพอแต่มองเห็นคุณจะละต้องใจอ่อนไปดาวหนาวคอนคอนคือไข่บวมน้ำไม่ไปไม่กินพออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาทำจำยี หัวใจไม่เบื่อเขาสักทีอย่างว่าเขาดีทนได้ทนไป พี่จ๋าจะบอกน้องแก้วทำอย่างที่แล้วทำเพื่ออะไร วางกันอย่างสะสมใจแม่แกล้งจะให้น้องตายทั้งเป็น ไม่เก่งหัวใจพันผูกก็บอกไม่ถูกไม่รู้เป็นอย่างไร อยากหนีไปให้ไกลๆข้ามน้ำป่าได้ดำดินบินบนหัวใจย่อนใจย่อนมาเหลืออดเหลือทนพอจะคอให้สนนะบอกของดอกอายละให้หนาอยากคุ้มคิดกว้างกว้างตะควางใส่เต็มตาคิดกว้างกว้างตะควางใส่เต็มตาพ่อจะหาปืนยิงให้วิ่งลงเด้ไอให้วิ่งลงเด้อา อ้าว